วัยฝันวันเปลี่ยน
สองขีด ไม่จริง ฉันไม่พร้อมที่จะเป็นแม่ตอนนี้ ต้องเป็นวันนั้นแน่ๆ ไมค์คิดถึงความสัมพันธ์กับธันวาเมื่อ4 สัปดาห์ก่อน ไมค์นอนกอดอกอยู่บนเตียงใบหน้า มีรอยยิ้มข้างๆมีธันวากำลังนอนอยู่เธอหันมามองเขา
ไม่ต้องกังวลหรอก เรารักกันนี่
แต่เรายังเรียนอยู่เลยนะ
ทุกอย่างจะโอเคไม่ไว้ใจเรา
แม่หนูมีเรื่องจะบอก หนูตั้งครรภ์
แม่เสียใจนะลูก แต่แม่จะอยู่กับหนูไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น การเป็นแม่ไม่ง่ายแต่ลูกไม่ต้องเผชิญมันคนเดียว
อะไรนะ นี่เธอทำเรื่องแบบนี้ได้ยังไง ยังเรียนไม่จบเลยนะ
หนูขอโทษ หนูไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
ภายในห้องแนะแนวที่เงียบสงบไม้นั่งก้มหน้ามือกำชายกระโปรงแน่นเสียงสั่นเครือและน้ำตาที่เอ่อล้นบ่งบอกถึงความกลัวและความเครียดที่อัดแน่นในใจ ครูนั่งอยู่ตรงข้ามสีหน้าอ่อนโยนเต็มไปด้วยความห่วงใย
หนูกลัวค่ะครู หนูไม่รู้จะทำยังไงดี หนูไม่อยากโดนไล่ออกหนูยังอยากเรียนต่อ
ไม่ครูเข้าใจและอยากให้รู้ว่า ภายใต้พรบการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นพุทธศักราช 2559 โรงเรียนไม่มีสิทธิ์ไล่นักเรียนที่ตั้งครรภ์ออก เดี๋ยวครูอธิบายให้ฟัง
หลายคนสงสัยว่าพระราชบัญญัติการแก้ไขปัญหาในวัยรุ่นที่ออกมานั้น มีประโยชน์ต่อคุณแม่วัยใสอย่างไร จริงๆ แล้วพรบฉบับนี้มีประโยชน์ต่อคุณแม่วัยใสอย่างมากเลยนะคะ เราลองมาฟังกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง สำหรับคุณแม่วัยใสที่ยังเป็นนักเรียน จะได้รับการดูแล ช่วยเหลือ และคุ้มครองนักเรียนที่ตั้งครรภ์ให้ได้รับการศึกษาในรูปแบบที่เหมาะสม หรือเรียกง่ายๆว่าท้องก็เรียนได้นั่นเอง นอกจากนี้ทางสถานศึกษาจะต้องให้ความรู้ ความเข้าใจ ในเรื่องเพศวิถีศึกษา ให้คำปรึกษาในเรื่องของการป้องกัน และการตั้งครรภ์อย่างเหมาะสม ด้วยบุคลากรและผู้สอนที่มีความรู้ สำหรับคุณแม่วัยใสที่ทำงานอยู่ในสถานประกอบการ จะได้รับข่าวสารและความรู้เกี่ยวกับการป้องกัน และแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น จากที่ทำงานอย่างถูกต้องและครบถ้วน รวมถึงได้รับสวัสดิการสังคมอย่างเหมาะสม นอกจากนี้ พรบตัวนี้จะช่วยให้คุณแม่วัยใส ได้รับข้อมูลข่าวสารและความรู้เกี่ยวกับการป้องกัน และแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น เวลาเข้าไปขอคำปรึกษาตามคลินิก หรือโรงพยาบาลต่างๆ อย่างถูกต้อง ครบถ้วน และมีมาตรฐาน ไม่เพียงแค่นี้นะคะ ยังมีประโยชน์อื่นๆ ที่คุณแม่วัยใสจะได้รับอีกมากมาย สิทธิต่างๆ ที่คุณแม่วัยใสจะได้รับจากพระราชบัญญัติการป้องกัน และแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น พ.ศ. 2559 แม่วัยใสมีสิทธิในการตัดสินใจด้วยตัวเอง คุณแม่วัยใสมีสิทธิได้รับข้อมูลข่าวสารและความรู้จากหน่วยงานหรือองค์กรที่เกี่ยวข้อง สิทธิรับบริการอนามัยการเจริญพันธุ์เพื่อเสริมสร้างภาวะอนามัยการเจริญพันธุ์ที่ดีและก้าวเข้าสู่การสร้างครอบครัวที่มีสุขภาพแข็งแรง คุณแม่วัยใสมีสิทธิได้รับการจัดสวัสดิการสังคมโดยให้มีการฝึกอาชีพตามความสนใจและความถนัดแก่วัยรุ่นหรือจัดหาครอบครัวทดแทนในกรณีที่ไม่สามารถเลี้ยงดูบุตรด้วยตนเองได้ คุณแม่วัยใสมีสิทธิได้รับการปฏิบัติอย่างเสมอภาคในสังคมและไม่ถูกเลือกปฏิบัติ คุณแม่วัยใสมีสิทธิที่จะได้รับบริการที่มีความเป็นส่วนตัวและรักษาความลับไม่ว่าจะเป็นเพียงการให้ข้อมูลความรู้หรือการให้การปรึกษา ทั้งหมดคือสิทธิที่คุณแม่วัยใสจะได้รับเพื่อประโยชน์ตามพระราชบัญญัตินี้อย่างถูกต้อง ครบถ้วน และเพียงพอ
การตั้งครรภ์ในวัยเรียน ตามพระราชบัญญัติป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นปี 2559 มาตรา 6 เด็กนักเรียนที่ตั้งครรภ์ในระหว่างเรียนหนังสือห้ามไล่ออกจากโรงเรียนโดยอาจจัดการศึกษาให้ที่บ้าน หลังคลอดหรือยุติการตั้งครรภ์แล้วต้องนำเข้าสู่ระบบการศึกษาจึงจะเป็นการปฏิบัติที่ถูกต้องตามขั้นตอนกฎหมาย
ยง add ไลน์ @teen_club นี่คือ Teen Club คลับของคนวัยทีนกับพี่ของขวัญเองค่ะ วันนี้พี่ของขวัญจะขอแนะนำ Line Official Teen Club ให้กับน้องๆทุกคนได้รู้จัก ว่า Teen Club นี้มันสารพัดประโยชน์แค่ไหน โดยเริ่มจากประเมินสุขภาพวัยรุ่น แบบประเมินง่ายๆ เพื่อให้น้องๆเข้าใจสุขภาพของตัวเอง แถมยังเลือกอวตารและเสียงเพลงที่ชอบได้ด้วยนะ ต่อมาคือเช็คสิทธิ์เข้ารับบริการและ location สถานบริการ เพื่อให้น้องๆ สามารถเช็คสิทธิ์ในการใช้บริการในสถานบริการสุขภาพได้ง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นบริการคุมกำเนิด การตรวจสุขภาพทางเพศ ปัญหาท้องไม่พร้อม ปรึกษาสุขภาพจิตวัยรุ่น และสุขภาพอื่นๆ ที่ค้นหาง่าย ใกล้บ้าน และนัดหมายได้ทันทีสำหรับวัยทีนอย่างน้องๆ มีทั้งอินโฟกราฟิก วิดีโอ อีบุ๊ก e-learning และก็ยังมีความรู้ดีๆ สำหรับครู บุคลากรทางการศึกษา รวมถึงความรู้สำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองอีกด้วย และนี่เลย น่าจะถูกใจสาวๆวัยทีนทุกคน บันทึกรอบเดือนและการคุมกำเนิด ที่จะช่วยให้น้องๆ สามารถบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับรอบเดือนของตนเอง โดยสามารถเลือกว่ามามาก มาปานกลาง หรือมาน้อยได้ เพื่อสังเกตการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย และความสมดุลของฮอร์โมน และยังบันทึกกิจกรรมคุมกำเนิด เช่น การกินยาและการฉีดยาคุมกำเนิด เพื่อเป็นการเตือนความจำของน้องๆด้วยค่ะ สายด่วน ศูนย์ช่วยเหลือ เป็นเมนูที่ช่วยให้คำปรึกษาแก่น้องๆ ที่ต้องพบเจอกับปัญหาที่ไม่รู้จะแก้ไขได้อย่างไร เช่น ท้องไม่พร้อม สุขภาพจิต ความรุนแรงในครอบครัว เป็นต้น โดยมีการให้คำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดจะถูกเก็บเป็นความลับอย่างแน่นอน สุดท้ายคุยกับพี่ของขวัญ ครบจบในที่เดียว เปิดใจให้วัยรุ่นสามารถปรึกษาปัญหากับผู้เชี่ยวชาญด้วย live chat ในช่วงเวลาทำการ 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที และยังมี AI Chatbot ที่จะรวบรวมคำถามยอดนิยม มาตอบน้องๆได้ตลอดวันตลอดเวลาด้วยค่ะ เห็นไหมคะ ที่เดียวจบ ครบทุกเรื่องสำหรับวัยรุ่นอย่างเรา แอดเลย Teen Club
ครูจะช่วยดูแลให้เธอได้รับการศึกษาต่อจนจบ และเราจะหาทางออกร่วมกันหนูสามารถพักการเรียนชั่วคราวแล้วกลับมาเรียนได้หรือสามารถเรียนต่อในระบบเฉพาะที่เอื้อต่อผู้ตั้งครรภ์
หนูจะเดินต่อ เพื่อคนที่อยู่ในท้อง เพื่อแม่ เพื่อพ่อ เพื่อครู และเพื่ออนาคตของตัวหนูเอง